พบกับขบวนรถจักรไอน้ำ ที่หัวลำโพงได้ใน สาม สอง หนึ่ง ดุดันไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พาผู้ชมมารับชมขบวนรถจักรไอน้ำที่หัวลำโพงครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พาไปรับชม บรรยากาศ รับชมกันได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่กันที่หัวลำโพงครับ วันนี้มีขบวนรถไฟขบวนพิเศษ พร้อมตู้พิเศษที่จอดเรียงอยู่ เอส อาร์ ที Prestige ส่วนในใกล้นี้เป็นคุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งแปด วันนี้ก็มาตามขบวนรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษกรุงเทพฉะเชิงเทราครับ ผู้คนเยอะพอสมควร ที่จะไปกับขบวนนี้ ตู้นี้เป็นบจพ โบกี้จัดเฉพาะพิเศษปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็บจพปหนึ่งสามหนึ่งนะฮะ สองตู้สุดท้าย เป็นตู้จัดเฉพาะพิเศษ พระเอกของเราอยู่ที่ หัวขบวนครับ เป็นรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ จำนวนสองคัน หมายเลข แปดห้าศูนย์ แล้วก็ แปดสองสี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราดูตู้บชส ตู้สุดท้ายที่ติดกับตู้นี้นะครับ ติดกับตู้พิเศษเนี่ย หนึ่งสองสองหนึ่งเลขสวยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน แค่ ไปครับ เราดูแต่ละตู้ใช้ตู้ อะไรบ้าง ตู้นี้เป็นบชสหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ด มีป้ายฉะเชิงเทราครับ อันนี้บชสหนึ่งสองห้าห้าครับ รถคันที่ห้า นู่นนะข้างหน้านั้นคนเยอะ รถคันที่สี่เป็นบชสหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับ ลากยาวไป คันที่สามนั้นเป็นหมายเลขบชสหนึ่งสามหกเจ็ด เนี่ยยาวๆวันนี้เป็นวันที่ทุกคนก็จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวครับบชสหนึ่งสามสองสี่ เอ้ยหนึ่งสามสี่สองแหม อ่านเลขยังผิดเลย <laughs> นี่ก็เจ็ดโมงหน่อยๆแล้วนะครับมาสายบชสหนึ่งสองหกห้าครับ ตู้แรกเลย แล้วก็เป็นโน่นละ พระเอกของงานครับหัวรถจาก แปซิฟิกหมายเลขแปดห้าศูนย์ครับ ก็มาถ่ายรูปกันเต็มเลย เจ้าหน้าที่กำลังเช็ค ความเรียบร้อยนะฮะของตัวรถที่จะไป ทำขบวน คนก็มาลุมถ่ายรูปฮะเยอะแยะเลย อันนี้สำหรับคนที่จะขึ้นไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องขับข้างบนนั้นขึ้นไปได้แต่ว่าต่อแถวกันนะฮะ สวยงามมากข้างในแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆขึ้นไปนั่งถ่ายรูปทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะฮะไม่ใช่เด็ก นี่ครับเราอยู่ด้านหน้าครับพระเอกของงาน รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขแปดสองสี่ครับคันแรก นี่เราอยู่ที่นี่ตอนตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสองนะครับแล้วก็คนเริ่มเยอะแล้วนะฮะ ไม่เก็บภาพไม่ทันแล้วเพราะว่า <laughs> เขาก็ถ่ายรูปกันทุกคนนั่นแหละหลายๆคนก็อยากได้ภาพกับตัวรถนะครับ นั่นแหละก็ไปยืน เต็มเลยครับ พอเราถ่ายไปก็เห็นทั้งผู้คนบังนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับมีแค่ตัวรถก็กระไรอยู่มันไม่เห็นบรรยากาศ นี่ก็เป็นรถจักรไอน้ำขบวนนำเที่ยวเฉลิมพระเกียรติห้าธันวาสายประวัติศาสตร์กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสายประวัติศาสตร์นะครับกรุงเทพฉะเชิงเทราก็ไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรเป็นช็อปสินค้าตลาดบ้านใหม่นะอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะใช้หัวรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะสองคัน การรถไฟนั้นก็ จัดกิจกรรมเดินขบวนรถพิเศษรถจักรไอน้ำนำเที่ยวเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวาคมนะครับ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อกิจการรถไฟไทย รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอื่นๆด้วย การรถไฟก็เลยได้เอารถจักรสองคันนี้แล้วครับ แปดสองสี่ แล้วก็ แปดห้าศูนย์ ผลิตโดยบริษัทนิปปอนชาเรียวจำกัด ซึ่งปัจจุบันก็ได้เก็บรักษาและซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีนะฮะ เอามาจัดเดินขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำนำเที่ยว ผู้คนก็จองตั๋วกันเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นขบวนพิเศษนำเที่ยว เก้าศูนย์สาม นะครับ เราก็มารอกันนะ ออก แปดโมงสิบนาทีนะครับ แปดโมงสิบนาที เดี๋ยวจะได้มุมอื่นไหมแล้วไม่รู้ เดี๋ยวดูกัน
ไม่ไม่ไม่ใหม่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็
ผมว่าอยู่ในอาเขตแต่ว่าต้องรอขึ้น
สักการะ
ผมจะไปอา
อนุสรณ์ปฐมฤกษ์นะครับ ของรห้า
คลาสสิกหรือเปล่า
ตอนนี้รถก็เปิด ระบบไอน้ำพุ่งขึ้นแล้วนะฮะ แหม สวยๆ อยู่ตั้งไกล
ใช่ต้องเราเราเราอ่ะถ่ายก้มต่ำใกล้ระดับเราอ่ะเราก้มต่ำ
ชมบรรยากาศนะครับ ผู้คนก็เยอะพอสมควร วันนี้ก็เปลี่ยนมุมมาอยู่ตรง ช่วงประแจนะครับ ประแจที่เขาจะแยก แต่ไม่รู้ว่าจะแยกไปทางไหน แต่ให้ชม เนี่ย พ่นไอน้ำเนี่ย สวยมาก
ผมชอบ
รถออก แปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ชอบ feature ของ
ไปที่ฉะเชิงเทรา
ตัวเนี้ย ผมชอบอยู่อย่างเราถ่ายขาวดำได้เลย
แต่ตอนนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
<laughs> มันไม่มีแล้วไงเนี่ยเนี่ย picture style ใช่ไหมภาพขาวดำปุ๊บผมก็ผมก็ไปเลย
กำลังกำลังพ่นสวยๆเลยนะครับ
ดับไปเลย ก่อนผมเคยใช้ตัวสองร้อยกับสอง ครับโคตรดี แสงทุกวันนี้ยังยังเก่าอยู่
บัง
พอถ่ายเป็นขาวดำเสร็จปุ๊บมันมันไอ้นี่ด้วยไง ถ่ายเป็นขาวดำปุ๊บมันก็เก่าเลยอัตโนมัติเลยไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวต้องช่างเดี๋ยว
แปดนาฬิกาแล้วนะครับ เคารพธงชาติกันก่อน
ขออนุญาตยืนอีกแล้ว อุ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรพี่
ระวังเด้อ เดินมาก่อนเดินมาก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไป แต่ตัวสองร้อย เอฟ สองรู้สึกเบากว่าตัวนี้มั้ง
อ๋อที่จริงไอ้ตัวเนี้ยเบามาก
น่าจะเบา
balance มันดีมากครับ
ใช่
แต่ว่ามันไปอยู่กับ body
คือ ถ้าใส่เลนส์ตัวเนี้ย balance work มากใช่ครับ
balance ดีมากครับ
แปดโมงแล้วนะครับ ชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็แขวนพวงมาลัยแล้วนะครับ ด้านข้างก็อัลสตอมสี่สองสองห้า
เนี่ยเขาไปรอแล้วนี่ไงกบินทร์บุรี
กรุงเทพกบินบุรีนะครับออกไปก่อน
ได้เลย
ตามด้วยคุณปู่นะฮะ จี เค สี่ศูนย์ หนึ่งแปด น่าจะใช่ ด้านข้างก็อัลสตอมสี่สองสองห้า
เนี่ยเขาไปรอแล้วนี่ไงกบินทร์บุรี
กรุงเทพกบินบุรีนะครับออกไปก่อน ดูแม่บัง แปดโมงเก้านาทีครับอีกหนึ่งนาทีเสียงระฆังลั่นแล้วนะครับระฆัง
มาถ่ายนี้ไหมคะลูกแกเร็วขึ้นมาเร็วตรงนี้เห็นชัดเลยนะ เหรอได้ลูก มาแล้วมาตรงนี้ มุมสวยที่สุดเลยลูก สวยที่สุดเลยครับผม ขึ้นมาลูกมา ค่ะเนี่ยเขาถ่ายกันตรงนี้
เร็วหน่อยครับ
ขออนุญาตครับ
ไกลแล้วนะครับ เปิดไฟแล้วออกมาแล้วครับ โอ้นมาวิ่งขวางรางทำไม ออกไปแล้วนะครับ ขบวนประวัติศาสตร์กรุงเทพฉะเชิงเทรา เออมาบังกันหมดเลย ช่างภาพก็เพียบเลยนะครับโบกมือบายบายกันผู้นักท่องเที่ยวก็เต็ม ช่างภาพเพียบครับ ยืนบัง <laughs> บังกันหมดเลยแต่ละคน ผมก็อาจจะบังใครก็ได้นะขออภัยใครที่ดูคลิปอยู่ มีโบกไม้โบกมือนะฮะ สองตู้สุดท้ายก็จะเป็น ตู้พิเศษฮะโบกี้จัดเฉพาะ เอส อาร์ ที Prestige โอ้นมาวิ่งขวางรางทำไม ออกไปแล้วนะครับ ขบวนประวัติศาสตร์กรุงเทพฉะเชิงเทรา เออมาบังกันหมดเลย ช่างภาพก็เพียบเลยนะครับโบกมือบายบายกันผู้นักท่องเที่ยวก็เต็ม ช่างภาพเพียบนะครับ ยืนบัง <laughs> บังกันหมดเลยแต่ละคน ผมก็อาจจะบังใครก็ได้นะขออภัยใครที่ดูคลิปอยู่ มีโบกไม้โบกมือนะฮะ สองตู้สุดท้ายก็จะเป็น ตู้พิเศษฮะโบกี้จัดเฉพาะ เอส อาร์ ที Prestige ผ่านพ้นไปแล้วครับส่งผู้โดยสารได้เพียงเท่านี้นะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็สวัสดีทุกท่านครับ